เอาคึกคักวันนี้ไม่ไปไหนยังอยู่กันแค่กอมุ้ยพี่เบาเกรียงเราพาคุณผู้ชมไปแลบรรยากาศค่ะ
ครับ
เป็นบรรยากาศแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เกาะสมุยนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเป็นจำนวนมากค่ะ แน่นอนว่าทำให้บรรยากาศเนี่ยคึกคักโรงแรมแล้วก็นอกโรงแรมนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจบนเกาะมุยตอนนี้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก็แรกคืนวันที่ 31 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมาค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปแลบรรยากาศที่เห็นนี่คือบรรยากาศเคาท์ดาวน์บนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเต็มไปด้วยความคึกคักจากนักท่องเที่ยวที่มากขึ้นว่าเดิมนะคะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวค่ะส่งผลให้สถานที่ต่างๆ ที่จัดกิจกรรมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ารวมมากมายกันเลยทำให้บรรยากาศการจัดกิจกรรมที่ห่างหายไปนานว่า2 ปีตอนนี้กลับมาคึกคัก รวมไปถึงเกาะใกล้เคียงกันค่ะไม่ว่าอีเป็นเกาะงันแล้วก็เกาะเต่าค่ะ ส่วนที่ชายหาดเฉวงค่ะ คุณผู้ชมอันนี้ยังเป็นเข้าดาวอยู่นะสวยนะ
โอ้ยนะครับ ชาร์จเว้งนี่สวยจริงๆนะครับ
นะคะหาดเวงนี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจนแทบไม่มีที่ยืนเมียเบาเกลี้ยงค่ะว่าพันนั้นค่ะ มีนักท่องเที่ยวสนุกสนานกับกิจกรรมที่จัดขึ้นค่ะ ส่วนไฮไลท์กิจกรรมเข้าดาวที่นักท่องเที่ยวนิยมก็คือบริเวณสถานบันเทิงอาร์คบาร์นะคะก็เป็นสถานบันเทิงชื่อดังที่อยู่บนหาดเฉวงนี่แหละค่ะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุยมาอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยนะคะก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างสนุกสนานกันเต็มที่ทีนี้พอถึงเวลาเที่ยงคืนค่ะพลุนับพันนัดนะคะที่สถานประกอบการต่างๆ ที่อยู่บนหาดเฉวงเนี่ยก็ได้ทุกจุดขึ้นบนท้องฟ้านี่จุดกันเต็มอย่างสวยงามกันเลยค่ะ
อื ม ครับ
นักท่องเที่ยวก็ต่างส่งเสียงตะโกน Happy New Year ไปพร้อมๆกันนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจค่ะทำให้บรรยากาศบนเกาะมุยเนี่ยกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับการจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์บนหาดเฉวงนะครับเป็นชายหาดที่สวยที่สุดของเกาะสมุยถือเป็นงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับอีกครั้งหนึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมารวมในค่ำคืนสุดท้ายของปีจำนวนมากบรรยากาศบนเกาะมุยกลับมาคึกคักเศรษฐกิจกลับมาเคลื่อนไหวนะครับเม็ดเงินสะพัดกว่า2 ล้านบาทนะครับเฉพาะตรงนี้กับน้องยิงออมโอ้โหถังเกาะเนี่ย4,000 ล้านวันที่ท่านนายกบอกนะนายกสมาคมบอกนะครับอ่ะก็คึกคักทีเดียวคืนเข้าดาวผ่านไปแล้วครับหลายคนจะล่องกันเสร็จแล้วแต่หลายคนนี่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะเพราะอะไรครับเจ้าตูบที่เลี้ยงไว้ยังกลับบ้านไม่ทุกที่
ค่ะ ค่ะ มาตกใจเสียงพลุนะคะ
<laughs> เสียง ประทัดเสียงพลุนะครับบางตัวนี่วิ่งไม่รู้ออกไหนกับน้องยอมประกาศห้ากัน
จ้า
หลายคนแล้วนะครับ
ข้อให้ได้รอบบานนะน้องมาถูกตัวนะคะ
<laughs> ครับ